งานของพี่ที่ชื่อตั้มดูท่าจะไม่ง่ายซะแล้ว ตอนแรกทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะได้บ้านใหม่ แต่พอรู้ว่าต้องรื้อบ้านเอง แถมยังต้องช่วยสร้างด้วย ทุกคนก็หงอยกันหมด
ฉันช่วยไม่ไหวหรอก ฉันแก่แล้วไปแบกอิฐแบกปูนไม่ไหวหรอกพ่อเอ้ย
ก็ยายแก่แล้วยายจะช่วยไหวแล้วลูก
ไม่ต้องการอะไรมากแค่ซ่อมแซมเอาก็พอแล้ว
หมู่บ้านคลองทรายของเรา ส่วนมากประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ผู้ชายที่มีน้อยอยู่แล้ว ต้องออกไปรับจ้างตอนกลางวัน กลับมาก็ค่ำมืด ส่วนผู้หญิงก็รับจ้างทำปลาแดดเดียว ไม่ก็ทำขนมขาย แทบจะไม่มีใครรู้เรื่องก่อสร้างเลย จะมีก็มีอยู่บ้านเดียวแหละที่รู้
อันนี้คือแบบจำลองของหมู่บ้าน เราก็จะทำเป็นทางบอร์ดฟล็อกก็คือสามารถใช้เดินได้ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วม ก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณลุงเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวบ้านมาร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านครับ
ทำไมจะต้องเปลี่ยน ทำไมต้องรื้อ
คือว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาคุณลุงก็เห็นว่ามันเสียหายหนักมากแล้วก็ บ้านเองก็ทรุดโทรม
ไป โอ้ บ้านหลังนี้ปลูกมากับมือ น้ำมันจะท่วมมากี่ปีกี่ปีมันก็อยู่มาได้อะ
ถึงจะไม่ใช่งานง่ายๆ แต่พี่ตั้มก็ค่อยๆทำความรู้จักกับวิถีชาว
อร่อยอร่อยป้ายอดมากเลย
น้ำมาทางนี้อ่ะ
บ้าน
ทางน้ำมาคือทาง
หักมาจากแล้วน้ำมาลึกด้วยอ่ะนะคาบน้ำยังไงแล้วลูกนนอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม ได้ปลาอะไรมามั่งจ๊ะ
ปลาหมอจ้า
โอ้ตัวเบอเริ่มเลยตากมากี่แดดแล้วครับ
หลายแดดแล้ว
หลายแดดเลยนี้ป้าก็ทอดกินได้เลยใช่ไหม อร่อยมากป้า
ใจจ้า
เยี่ยม ไม่อร่อย
เผลอแป๊บเดียว เราก็เริ่มคุ้นเคยกับพวกพี่ตั้มมากขึ้นเรื่อยๆ แหมเดี๋ยวนี้ซี้กันทุกคนเลยนะ
อ้าวน้ำกินปลาเปล่าเดี๋ยวพี่ตกให้
เออพี่ หนูว่านะ ชาวบ้านอย่างพวกเราอ่ะ สร้างบ้านกันเองไม่ไหวหรอก ถ้าจะให้แค่ซ่อมบ้านอ่ะ ก็ยังพอทำได้ แต่ถ้าจะให้รื้อแล้วก็สร้างใหม่ทั้งหลังอ่ะ พวกเราไม่มีปัญญาหรอก
แต่น้ำท่วมทุกปีแบบเนี้ย บ้านก็ยิ่งทรุดหนักลงไปเรื่อยๆ จะพังลงมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย แล้วถ้าเกิดว่าปีหน้าพี่มาช่วยไม่ได้เนี่ย ถุงปูนถุงทรายที่เขาบริจาคกัน น้ำจะปล่อยให้เด็กพวกนี้เนี่ยปีนป่ายไปวันๆอย่างนั้นหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติดแล้วนี่
ตัวแค่นี้เองพี่กระจอกว่ะ
โอ๊ย โอ๊ย กระจอกที่ไหนเล่านี่มันตัวใหญ่สุดแล้ว อุ้ยใหญ่มากเลยอยากได้ไหมพี่สอนให้
เอาดิครับพี่
แล้วแม่ค้าขายขนมเบื้องอย่างหนูอ่ะ จะเป็นช่างปูนได้เหรอพี่
ถ้าน้ำไม่ลองดูน้ำจะรู้เหรอว่าทำได้หรือไม่ได้ เฮ้ยดูดิติดยัง
เอางี้นะ ถ้ามากระดานนี้คุณแพ้ผม คุณกับพวกออกไปจากหมู่บ้าน
ลุงครับ นี่มันหมากรุกนะครับ
พวกคุณน่ะไม่มีวันที่จะเข้าใจความผูกพันของผมที่มีต่อบ้านผมหรอก
แต่คุณลุงครับบ้านของคุณลุงตอนนี้เนี่ยมันเก่าแล้วก็โทรมมาก
หยุดนะคุณระวังคำพูดของคุณด้วย พวกคุณจะมารู้อะไร บ้านหลังนี้นะผมปลูกมากับเมียผม ผมอยู่มา20 กว่าปีตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเกิดกันด้วยซ้ำไป พวกคุณจะมารู้อะไรจะมาเข้าใจอะไรผม
แต่ถ้าเป็นผม ผมคงให้ความสำคัญกับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านมากกว่า ลุงเองก็เป็นช่างอะครับ ลุงน่าจะทราบดีบ้านแต่ละหลังเป็นยังไง ปัญหาไม่ได้มีแค่บ้านลุงหลังเดียวนะครับ
เอางี้ มากระดานนี้ถ้าคุณชนะผม ผมยอมให้คุณรื้อบ้านผมเลย แต่ถ้าผมชนะ ออกไป
ลุงครับแต่ เรื่องนี้มันไม่ใช่เกมนะครับ
หยุด
ก็อย่างที่เห็น ว่าชะตาชีวิต อยู่ในมือเรา